สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะเป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันอีกแล้วเพิ่นว่าค่ะ ฝันรอบนี้ฝันแบบคักเลยเพิ่นว่าค่ะ ฝันมือไรน้ำมนต์
ฝันเมื่อคืนวานนี่ละ
ฝันคืนว่านนี่เนาะ
แม่น
ฝันแนวใดนอ
ฝันว่านกจักนกอีหยังมาไข่อยู่หน้าบ้าน มาหอดออกมาหอดเห็นไข่สามหน่วย อีกหน่วยที่สี่นั่นข่าอยู่ก้นสิออกก็บ่ออกสิออกก็บ่ออกรูปล้อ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 อยู่ยังวะ
โอ้
ห่วยไข่หน่วยนี่มึงสิออกบ่ออกว่าซั่นไปเบิ่งมันมันมันออกมันบ่เต้นไปอยู่นำหมู่มันเด้ไข่มันออกไปอยู่ทางข้างมันบ่เข้าหมู่เลยไข่ไข่หน่วยที่สี่
อืม
ที่แรกมันมีอยู่สามหน่วยมันมันอยู่ข่าอยู่กดมันหน่วยที่สี่มันสิออกมันบ่ออกมันออกไปมันไปอยู่คนละฝั่งมันบ่เข้าหมู่เลยไข่
อืม
บ้านนี้อันไข่ออกไปอยู่พุ่นน่ะไปบ่บ่มาเป็นไก่บัดนี้
บ่ออกมาเป็นไก่
เออไข่นกจังได๋บ่ออกมาเป็นไก่ยังวะ
โอ้
ก็จังว่าห่วยมันเคยมีหม้อไข่นกออกมาออกมาเป็นมาบ่เป็นไก่แต่สามหน่วยน่ะก็ยังคือเก่าสามหน่วยนั่น
โอ้บ่คันบ่บ่หน่วยเดียว
บ่ บ่หน่วยเดียวหน่วยที่สี่หน่วยออกรุ่นน่ะมันบ่ก่อนหมู่บัดนี้
โอ้
ห่วยยังว่าห่วยจังได๋ไข่ออกรุ่นจะมาบ่ก่อนหมู่ว่าซั่น
อืม
ไข่กับไข่อยู่หน้าบ้านซั่นนะมันอยู่หน้าบ้านอยู่หม้องนั่งที่เฮ็ดบ้านใหม่น่ะหน้าบ้านเลยจังว่า
ค่ะ อืม
ฮู้เมื่อขึ้นมาว่าเอ้าใช้ว่านกไข่อยู่หน้าบ้านออกมาเมืองบ่มีนกจักโต
โอ้ อืม แต่เก่านี่ถ้าน้ำน้ำมนต์นี่ฝันเกี่ยวกับไข่นี่สิแม่นเดะ
นี่มักมีศูนย์
เพราะว่าถ้าถ้าน้ำมนต์ฝันเกี่ยวกับไข่ยามใดเลขเข้าตลอดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เข้าตลอดตามที่ไปตามมาเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ รอบนี้โค้งสุดท้ายนี่ ฝันเกี่ยวกับไข่อีกแล้วว่าซั่น
ไข่ไข่สามหน่วยไข่สามหน่วยเลยยังวะ
ไข่สามหน่วยตีเป็นตัวเลขตัวใดล่ะน้ำมนต์บัดนี้
อืม
ห่วยถ้ามันตีเป็นตัวเลขเด้อไก่เนาะไก่มันก็เก้า
ค่ะ
ไข่มันก็ศูนย์ไก่มันก็ตัวหนึ่ง
อืม
อืม
เก้าเก้าสามศูนย์สิเก้าสามหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าสามศูนย์เก้าสามหนึ่ง
ไก่
อืม
ไข่กับไข่นี่ก็เป็นศูนย์บ่ไข่
ไข่นี่ก็เป็นศูนย์ไข่ก็ศูนย์ไข่ก็สามหน่วย
ไก่กับเก้า
ไก่ก็เก้าตีได้สองแบบเด้อ
เก้าสามศูนย์
แม่น
กับเก้าสามหนึ่ง
แม่น
อืม
นี่ล่ะอยู่หน้าบ้านเจ้าของซ้ำอันนี้
ค่ะ
แม่น
สิบ่เก้าหนึ่งศูนย์นำบ่
ก็สิประมาณนั้นแหละลองมึงเด้อ
บ้านบ้านเลขที่แล้วน้ำมนต์บัด
บ้านเลขที่อันหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดเนาะ
หนึ่งห้าแปดเป็นบ้านเลขที่ที่
แม่นจ้ะ แม่น
ไข่นก
นกนกไปไข่ใส่
แม่นแม่นแม่น
นกถ้าตามจริงนกนี่ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะนกนี่เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
นกมันก็เป็นหนึ่งอยู่แหละเออ
ค่ะ ค่ะ
นกก็เป็นหนึ่ง
ติดเก้าหนึ่งศูนย์ไว้นำเนาะ
แม่นแม่นติดเก่าหนึ่งศูนย์ไว้นำก็ได้
ค่ะ ค่ะ กันไว้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ เป็นแนวทาง
แต่ถ้ามากก็โอ้ย หนึ่งสามสามหนึ่งแล้ว
หนึ่งสามสามหนึ่ง
มัก
มักหนึ่งสามสามหนึ่งบ่คะ
แม่น
อืมเลขมากแห้ง
แม่น ตัดเลนเอาลบไปลบมาตัดเลนเอา ในในในตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ตัดเลนเอา
อืม
ตัดขึ้นตัดลงเอาแล้วหมดละอันนี้เอา แล้วแต่ท่านผู้ชมสิมัก
ค่ะ แต่ว่าน้ำมนต์นี่ก็มาเว้าเป็นแนวทางให้ฟังเนาะ
จ้า
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขหูสุขคนค่ะ แต่บอกไว้ก่อนเนาะ น้ำมนต์ฝันเห็นไข่ยามใดแม่นมาตลอดค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเว้าเอาเนาะค่ะ
ครับ แต่ฟันเห็นไข่นี่คือบ่พลาด
ค่ะเพราะว่า
มาจังๆตลอดเนาะ
น้ำมนต์เพิ่นฝันเห็นไข่ยามใดเลขเพิ่นสิเข้าตลอดเนาะค่ะ เพิ่นสิตีเข้าตลอดค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ขอให้มาขอให้ปังอีกค่ะ น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะ ฝันส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังเพิ่มเติมดอก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำมนต์ครับ
ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นนกบินมาเกาะหน้าบ้านแล้วก็มาว่างไข่เพิ่นว่าไข่ออกมาที่แรกนี่สามหน่วยเพิ่นว่าค่ะพอหน่วยที่สี่นี่ค่าอยู่ตูดค่าอยู่ก้นเพิ่นว่าบ่ทันออกมาพอไข่หลุดออกมาแล้วหน่วยที่สี่หลุดออกมาแล้ว นกนี่เอาไปว่างไว้ทั้งข้างเพิ่นว่าค่ะบ่เอาร่วมหมู่ไว้เพิ่นว่า หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเนาะค่ะ ไข่หน่วยหนึ่งที่ว่างทั้งข้างไข่ลูกที่สี่นี่ก็ฟักโตออกมา แต่ว่าเป็นไก่เพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์เพิ่นก็ว่าฝันแปลกเนาะค่ะจังไดนกจังฟักไข่ออกมาเป็นไก่เพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์นี่ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าสามศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะเก้านี่ตีมาจากไก่เพิ่นว่าค่ะสามนี่ตีมาจากไข่สามหน่วยเพิ่นว่าศูนย์นี่ตีมาจากไข่เนาะค่ะไข่เป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นเก้าสามศูนย์เลขสามโตค่ะ ส่วนเก้าสามหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าค่ะเก้านี่เป็นจะตีเป็นไก่เนาะค่ะเก้านี่ตีมาจากไก่เพิ่นว่าสามนี่ตีมาจากไข่สามหน่วยเพิ่นว่าหนึ่งนี่ตีมาจากนกเนาะค่ะเพิ่นว่านกนี่จังได้ก็เป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเป็นเก้าสามหนึ่งค่ะ ส่วนเก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันคือการเลขสามโตค่ะเก้านี่ตีจากไก่เนาะค่ะหนึ่งนี่ตีจากนกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ศูนย์นี่ตีจากไข่ไข่เป็นศูนย์เพิ่นว่าตีได้เป็นเก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเลขสามโตส่วนหนึ่งห้าแปดนี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ที่นกบินมาไข่ใส่เนาะค่ะบ้านเลขที่หนึ่งห้าแปดค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขหูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับสาวหนิงพารวยนำเนี่ยเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ